แม่นี่เป็นสายปานสุรินทร์ครับผม ครับลูกตัวนี้ก็คือตัวที่สองครับผมเป็นลูกสาวเจ้าสั้นครับผมมีใบมีหลอดครับผม
โอ้พ่อเพิ่น
ครับ
บ่ได้สูงหลายเด้แต่ว่าเพิ่นคือทรงหนาเด้พ่อ
ครับเป็นสายเพชรอุดรครับนี่คือสายเพชรอุดรครับหน้าตาดีตาโปปากง่ายกินยาหลายครับนี่ครับ
เนาะ โอ้พ่อ
ครับหน้าเขาดีว่าต้อม
หน้าตาเพิ่นงามเลยครับ
ครับหน้าตาหน้าเขาหู
โอ้พ่อเขาใหญ่เลยครับ
ถือ ครับเขาย้อยดีมากขึ้นเลยครับนี่ครับเพราะว่าเอาหลายได้ว่าต้อม
พ่อแม่บอกใหญ่กับลูกใหญ่เลยไหมครับ
ครับลูกนี่มันชิบะขี้ไล่หรอครับลูกครับ
โอ้พี่น้อง ควายไปถึง30,000นะครับ
ครับผม
โอ้เป็นตะเลี้ยงคักไหมพ่อ
เป็นตะเลี่ยงครับผมครับ
เนาะ
คือเปิดเป็นแพ็ค3ครับผมนะครับ เป็นแม่ลูกกับแม่นางเดียวอยู่น้ำกันครับผม เป็นขั้วอยู่น้ำกันครับผม
โอ้เพิ่นมานำกันนะพ่อเนาะ
ครับอยู่น้ำกันแล้วครับผมอาจจะเป็นลูกกันยังบอกก็ไปถามกันแล้วมันซื้อมาหลายตัวครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ไปนำกันดีคัก
ไปอยู่น้ำกันเลยครับนี่ครับว่าจะมันติ่งกันลุกขึ้นเลยครับนี่ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบาต้อมครับ
พ่อครับ คลิปนี้มีฝากพี่น้องทั้งหมดจากรายการครับ
มีอยู่อัน6รายการครับเบาต้อม
มีแต่แม่ลูกเป็นตะเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับแม่ลูกลูกตัวเมียมิตรราคาถือว่าประหยัดครับมากเลยครับมือนี้ครับเปิดพิเศษถือว่าประหยัดมากครับผม
เอาสั้นให้พ่อทิมที่อยู่และเบอร์โทรนะครับ
ครับผมก็คือ พอสมบูรณ์ครับอยู่บ้านฝั่งแดงตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางหนองบัวลำภูครับเบอร์โทรกับเบอร์เก้าครับ 0650101505 ครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับอะไรกันอยากเบิ่งคุ้ยกันไลน์มากครับผม
ครับพี่น้อง
ครับ
ขันผมไทยบ่ชัดเจนเด้อกะเข้าไลน์เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ให้พ่อวิดีโอคอล
ครับวิดีโอคอลครับไล่เบิ่งครับว่าเท่านั้นเท่านี้
นะครับ
ครับหางคนกะเห็นแล้วทีหนึ่งเทียที่สองหาไม่เห็นก็มี <laughs> ผู้เฒ่าครับหาเบิดมือ <laughs> ว่าหันก็เบิ่งอยู่สิก็มีครับผม
ครับพ่อ
ครับ
เอาเลียดของคมแรกครับพ่อเป็นยังไงครับ
ครับคมแรกครับผมเป็นแม่นี่เป็นสาย ปานสุรินทร์ครับผม ครับลูกตัวนี้ก็คือตัวที่สองครับผมเป็นลูกสาวเจ้าสั้นครับผมมีใบมีหลอดครับผม
พ่อแม่เพื่อนนี่สูงไรปานใดครับ
แม่เพิ่นสูง138บวกลบครับผม
พ่อเพิ่นโค้งสร้างดีเนาะพ่อเนาะ
โครงสร้างดีมากครับโครงสร้างดีมากเลยครับ
โอ้ยพ่อก็เชื่องขนาดครับ
ครับผมนี่คือลูกชายลูกสาวเจ้าสั้นครับผมนี่ครับ ครับสำเนาถูกต้องครับตัวนี้ครับ
พ่อมีลูกสาวเดินตามเนาะพ่อเนาะ
ครับผมเป็นลูกสาวเจ้าสั้นครับ
ลูกสาวเจ้าซันพ่อมีใบให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ สุดยอดมากเลยครับนี่ครับ
โอ้ลูกสาวเจ้าซันพี่น้องมีใบให้นะครับ
ครับ ครับผม
พ่อและแม่เพื่อนได้ทับตัวใดครับ
แม่เพื่อนก็ผสมได้ผ่านรอบได้3 รอบแล้วครับถือว่าได้2 เดือนหน่อยๆครับผม ผสมกับมังกรฟ้าครับผม
โอ้มังกรฟ้าสิครับพ่อ
ครับพวกเผือกสุดยอดขึ้นกันแล้วครับ
ป้าพี่น้องควายเผือกตัวนี้
เป็นลูกของเจ้าฟ้าครับผม
ผมอีกผู้หนึงกับมักเลยครับ
ครับ
เพื่อนเป็นควายที่ค่อนข้างจะยาวแล้วก็สันหลังเพิ่นตรงคักไหมครับ
ครับผม ผ่านรอบแล้วล่ะครับ
พ่อครับ แม่ลูกงามๆเป็นนักเลี้ยงสิพ่อเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับเปิดไว้พี่น้องได้นั่นน้ำกันครับผมเปิดไว้ 39,000 บาทครับผม นี่ครับคือหาบ่ได้เลยว่าตามลูกเจ้าสั้นก็หายากอยู่เด้ บ่ว่าแต่ลูกเจ้าสั้นครับธรรมดาพ่อฟังพ่อหยังยังหายากเลยว่าตาม ลูกตัวเมียนี่อยู่ตลาดครับฝนเลงแล้วก็บ่มีควายมาเปิดแล้วครับถือว่าหายากครับผมบ่ต้อม
โอ้ยพ่อราคานี่ซ้ำซื้อสองได้สามนะพ่อเนาะ
ครับผม ก็แต่ว่าพันตัวทองครับแต่ว่าคือว่ามันเป็นควายปล่อยคือว่าติดแล้วล่ะครับเพราะว่าควายจับสัตว์อยู่นี่ก็มีครับบ่
โอ้ย
มีอาการหยังเลยครับ
พ่อเพิ่นคือบ่ตื่นมาอย่างไรครับพ่อเบิ่งล่ะ
ครับรุ่น 3เลยครับซื้อ2รุ่น3ครับผมเป็นควายเชื่องครับผม
<laughs> หน้าตาเพิ่นแม่พี่น้อง
ครับหน้าตาดีครับลูก
ตาแต้มแจ่มจ้ำเบิดเลยครับ
ครับลูกหน้าเขาหน้าตาเปิดเขาเปิดดีมากเลยครับ
โอ้พ่อลูกเพิ่นสามอ่องแล้วนะครับ
ครับผมขวัญดีครับว่าจำหางอย่างดีมัดครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ
โอ้ยพ่อลูกสาวเพิ่นเพียงแอวพ่อแล้วครับ
ครับผม
เดี๋ยวขอ
ถือว่ามาดีว่าจำถือว่ามาดีมากครับนะครับ
พ่อ
สดๆแล้วครับ
ผมถือว่าเพิ่นโครงสร้างดีไหมครับ
ครับผม
ส่วนเนื้อหนังนี่เขาสามารถเติมแต่งได้นะพี่น้อง
เติมแต่งได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่มีหญ้ากินละครับเพราะว่าฝนเลงแล้วกับไปไสกับบ่มีละครับเกี่ยวมากับบ่ได้หลายละครับ
ครับพ่อ
เพราะน้ำหลายครับผมแต่ว่าก็ยุบก็เก่าแน่อยู่ว่าจำแต่ว่าต่อไปนี่ก็มีแต่ ตั้งขึ้นอย่างเดียวเลยว่าจำ รู้สึกว่านุ่มสดใสเลยละครับนะครับ
พ่อเพิ่นได้ประมาณลูกที่สองนะพ่อแม่นบ่ครับ
ครับผมครับผม คันม่านทองไงมากพอเป็นสีได้ว่าจำ ปานดึงขึ้นเพิ่นนะครับนี่ครับ
อุ้ยพี่น้องโครงสร้างเพิ่นไหมครับหลังเพิ่นตรงไหมพี่น้องลำตัวยาวครับ
ครับ ครับเพิ่น ครับเพิ่นจอยซื้อเลยครับขันอ้วนมากก็สิได้หลายกว่านี้ว่าต้อม นี่ครับอ่องยังดีมากครับเอิกเผาขาเรียบงามนะว่าต้อม
โอ้ยเล็บนี่ถือว่าใส่เลยครับพ่อ
ครับผม ถือว่ามาดีว่าต้อม
นี่ครับเบิ่งชัดเจนเด้อครับ พ่ออย่างหนึ่งคือผมมักการใจลูกเพิ่นครับ
ครับเชื่องดีครับครับแม่ทั้งลูกครับผม
นี่ ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
ครับ
ลูกสาวเจ้าสั้นนะครับ
ครับ
พ่อน้ำเนี่ยน้ำตัวน้ำคิงเพิ่นดีนะพ่อเนาะ
ครับถือว่ามาดีว่าต้อม
ลูกสาวเจ้าสันครับ
ครับเป็นตัวเมียซ้ำครับ จับสุผูซื่อๆกับแพงเนี่ยว่าต้อมหายากอยู่เด้ ถือว่าหายากมากครับเดี๋ยวนี้ครับกับว่ายากครับแต่ว่าตัวเป็นตาได้เล่มมันบ่มีครับตัวเป็นตาให้พี่น้องได้เลี้ยงได้ไปต่อน้ำกันมันบ่มีว่าต้อม
เนาะพ่อเนาะ
ครับคันจะซื้อมาถ้าได้กล่องแผ่นดินก็ได้ครับหลายครับ แต่ว่าเฮาซื้อตัวเป็นให้ราคาเพิ่นพอฟังน้ำที่แม่ว่าต้อมมันหาบ่ได้ครับ
ครับ คือพ่อก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหาควายเป็นตะเลี่ยงและก็สมเงินนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมเพราะว่าเฮาซื้อมักตัวเพิ่นก็มักราคาเพิ่นพร้อมแล้วว่าต้อม
ครับพ่อ
เฮาซื้อมากให้ได้อยู่ได้ใส่ผู้เพิ่นเอาไปก็เพิ่นบ่ขายก็ให้มันดีมันดีขึ้นตามลำดับนะว่าต้อม
โอ้อย่างสี่ครับพ่อเป็นตะอ้วนง่ายนะครับโครงสร้าง
ครับผมหลังตรงดีครับ
แบบนี้เลยครับ
ครับแทรกยังบ่มีเลยครับเอิกแข้งขาหางดีมากครับผม
เอาพ่อย่างให้เบิ่งจากรอบนะครับก่อนที่เบิ่งตัวใหม่ครับ
ครับย่างเบิ่งเลยครับ ครับ ถือว่ามาดีพ่อต้อม เพิ่นนี่นุ่มแน่นถือว่ามาดีมากเลยครับนะครับราคาถือว่าประหยัดมากเด้อพ่อต้อมนี่ เปิด 39,500 นี่ถือว่า ได้เปิดได้อยู่ได้กินน้ำกันแล้วครับนี่ครับ
เนาะพ่อเนาะลูก
เขาใกล้หนุนตาได้บ่ต้อม
เพิ่นก็ดีนะครับแม่เพิ่นก็โครงสร้างดีครับ
ครับ ครับนี่คือลูกเจ้าสั้นเด้อครับบ่แม่นอันนี้คือสำเนาถูกต้องครับบ่แม่นว่า เอามานั่นนะครับอันนี้คือถูกต้องเลยบ่ต้อม
โอเคครับพ่อโอ้ยมากแล้วครับ ครับพ่อนี่คือรายการที่2นะครับ
ครับผม
รายละเอียดเป็นไงครับพ่อ
ครับรายการที่สองบ่ต้อมเพิ่นนี่ก็คือเป็นแม่ลูกครับลูกตัวเมียครับผม ครับสูง138ครับรับประกัน37บวกลบแล้วบ่ต้อมนะครับถือว่าหนุนตาดีแล้วครับนี่ก็ได้ ถือว่านุ่มสดบ่ต้อมหน้าตาหน้าเขาดีมากครับ ครับเป็นข้อเป็นเล็บเป็นขานะบ่ต้อม ถือว่ามาดีแล้วครับนี่ครับ
ลูกสาวตัวเมียนะพ่อเนาะ
ครับลูกเป็นลูกตัวเมียซ้ำครับ
โอ้ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวไหนครับพ่อพ่อจะรู้จักบ่ครับ
ครับลูกเพิ่นเป็นหลานกล้วยน้องบัวบ่ต้อม ครับลูกแรกได้บ่ต้อม้นี่
โอ โอ้แสดงว่าแม่เพิ่นยังสดนะพ่อเนาะ
ครับแม่เพิ่นยังสิสูงไปต่อได้อีกครับนี่ครับ140คืออยู่บ่ได้หรอกครับแต่ซ้ำนี่ก็สิถึงแล้วครับ
พ่อขอบังหน้าตาเพิ่นนะครับ
ครับหน้าตาดีมากครับบ่ต้อมเผายังแข้งขาถือว่ามาดีบ่ต้อมเลยครับ
โอ้เพิ่นก็มีตาแต้มครบนะพ่อเนาะแจ่มจ้ำชัดเจนนะครับพี่น้อง
นี่ครับ ครับผม ตาแต้มแจ่มจ้ำมาครับขนสองทางควรยังดีเบิดครับผม
โอ้กระดูกแข้งขาถือว่าสไลด์เลยครับพ่อ
ครับผมเขาไก่ลำตัวดีเจ้าบ่ต้อมลำตัวหนากว้างดีครับผม ลำตัวก็ถือว่ามาดีบ่ต้อม เพื่อเพิ่น16 17ตัวแล้วบ่ต้อมนี่คือว่าคันเอาไปเลี้ยงแต่แม่กับลูกเนี่ยว่า เบิ่งมาบ่ต้อมแตกตั้งหูแตงตาไว้อยู่ครับ
พ่อขนาดอยู่กับพ่อแป๊บเดียวนะพ่อเนาะ
ครับอยู่ถือว่ามาอยู่ เมื่อวานนี่ครับเอามากับแปรแม่แบบบัดมากินยากินน้ำครับบ่แม่นนะครับถือว่า
โอ้ย
คันอยู่ได้เป็นเดือนเป็น 2-3 อาทิตย์สิตั้งก็หนีได้บ่ต้อม คือผู้ใดมีหญ้าเนาะบ่ต้อม
แม่นครับ
เอาไปเลี้ยงไปให้ไว้หน้าเฮือไปผูกไว้บ้านเอาหญ้าให้กินเอาน้ำ ให้กินกับพ่อเราครับนี่ครับ น้ำ
จังคมเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะพ่อเนาะ
ครับผมบ่ยากครับมื้อละ2ถุงปุ๋ยคือมื้อละถุงปุ๋ยมีเฟื่องกะคอยซอยหนุนกันไปน้ำครับ เฟื่องคืออุปกรณ์สำคัญในบ่ต้อมหน้าฝนนี่ครับ
โอ้แม่นครับพ่อดีฟังนี่คือ
ครับ
ได้หลายนะพ่อเนาะซอยได้หลายเลยนะครับ
ครับ ครับฟางนี่ซอยได้หลายครับกินฟางเลยหน้าฝนเพื่อจะกินฟางดีกว่าหน้าแล้งครับผม
แม่นครับพ่อ
ครับเพราะว่ากินฟางแล้วก็กินน้ำหลายได้บ่ตามควาย ก็กินน้ำหลายผิวพรรณดีครับผม
โอ้ครับพ่อ
สิมาว่าเฟื่องบ่มันบ่แม่นครับคือประโยชน์ของควายคือมันต้องกินกากใยนะบ่ตามสัตว์ซีกระเพาะนี่ครับผม
แม่นครับพ่อ แม่นครับ
มันต้องกินกากใยกินเฟื่องครับคนว่าเฟื่องบ่สำคัญบ่แม่นครับ เพราะว่าเฟื่องนี่สิกินน้ำได้หลาย มักสิกินน้ำดูนะครับ
ครับ
ผิวพรรณก็ดี อันนี้ถือว่าลำโตดีผิวพรรณดีหรือเปล่าจ้ำ
พ่อครับแม่ลูก แบบนี้นี่พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 33,000 บาทครับนะครับ ถือว่ามากถือว่าราคาประหยัดได้บ่ต้อมลูกก็ดีครับผมนี่ครับ
พ่อ ในราคานี่พ่อยังให้ต่ออยู่บ่ครับ
ครับ ครับลูกง่ายต่อครับลูกเป็นลูกตัวเมียครับผม้
โอ ยพี่น้อง พ่อผมถือว่าแม่ใหญ่อยู่เด้ครับเนาะ
ถือว่าไงครับเขาใกล้ถือว่าหนุนตากว้างพร้อมได้บ่ต้อม
33,000พี่น้อง
ครับต่อรองได้ได้บ่ต้อม
โอ้คันพี่น้องมักแม่ลูกโคมนี่นะครับพี่น้องก็ลองสอบถาม
ครับถือว่าให้มาแต่เศร้าเลยครับแม่ลูกนี่สิครับ
ต่อรองเลยครับ
ราคาประหยัดมากครับผม
เอาพ่อย่างวนอีกหน่อยนะครับ
ครับ เอาไปอยู่แต่น้ำแต่เพิ่นกับลูกเพิ่นนี่ถือว่า เพราะว่าปั่นดึงขึ้นแล้วพ่อตั้ม
พ่อเป็นอะไรกินยาเก่งนะพ่อเนาะ
เพราะว่า ครับถือว่ากินเกิดมากินยาโดยเฉพาะครับนี่ สู่ตายยาเก้าเขาก็กิน
<laughs>
<laughs> ครับเพราะว่าเหม็นจีดังยังเลยครับนี่
ควายลูกแรกนะครับพ่อผมถือว่าพ้นที่ใหญ่ไปนานๆนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับโอ้ใหญ่ไปนาครับข้อกันหนาดีพ่นครับคุ้ยครับ บ่ขี้ไล่บ่ต้อม ถือว่ามาดีครับผมนี่ครับ
โอเคครับพ่อเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับผม
ครับพ่อนี่คือรายการที่ 3นะครับ
ครับและ รายการที่3ครับผม
ละเอียดเป็นไงครับพ่อ
รายละเอียดครับแพะเพื่อนนี่ก็เป็นควายลูกแรกครับเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียครับผมส่วนสูงที่134เสื้อ4 3หารับกัน34บวกลบครับผมนี่ครับ
โอ้พ่อเพิ่น
ครับ
บ่ได้สูงหลายเด้แต่ว่าเพิ่นคือทรงหนานะพ่อ
ครับเป็นสายเพชรอุดรครับนี่คือสายเพชรอุดรครับหน้าตาดีตาโปปากง่ายกินยาหลายครับนี่ครับ
เนาะ โอ้พ่อ
ครับหน้าเขาดีว่าต้อง
หน้าตาเพิ่นงามเลยครับ
ครับหน้าตาหน้าเขาหู
โอ้พ่อเขาใหญ่เลยครับ
ถือ ครับเขาย้อยดีมากขึ้นเลยครับนี่ครับ
โอ้ควายตัวแม่
ครับผม
เขาใหญ่นี่หายากเลยพ่อ
หายากครับผมล่ำตัวกับกว้างแล้วว่าจำข้อกันนะ ถือว่าข้อถือว่าหางยังไม่ดีวัดบาต่ำทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
เดี๋ยวพายลงตัวรับข้างครับ
ลูกมันได้เท่าลูกมัน ถือว่ามาดีอยาบ่ต่ำเป็นหางเป็นขาครับเล็บไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ
ป้าดพ่อหางเพิ่นเมีย
ครับ
เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องหางหลายคักไหมครับ คนหางนี่ถือว่าใหญ่เลยเด้อพ่อ
ครับ
พ่อ ในท้องเพิ่นเด้เพิ่นท้องบ่ครับ
มันอยู่กับพ่อคุณผมบ่ต่ำพ่อลูกเพิ่นใหญ่แล้วคิดว่าอยู่บ่ได้หรอกบ่ต่ำเพราะว่าเพิ่นกับผสมมีพ่อพันธุ์ผสมน้ำบานคือกันไหมครับ
โอ
ครั้บเพิ่นกับผสมพันธุ์หาแล้วบ่ต่ำ
อยู่กับพ่อพันธุ์คุ้มฝูนะครับ
ครับผมอยู่บ่ได้บ่ต่ำที่ว่าติดแล้วล่ะครับ แต่เฮาก็บ่ได้ตรวจท้องได้บ่ต่ำมันเอามากกับท่านหัน ถึงมันควายราคานี่เฮาก็สิไปลงทุนปานนั้น ก็บ่ไหวแม่บ่ต่ำเฮามั่นใจว่าอยู่กับพ่อคุ้มฝูงก็ถือว่าดีแล้วบ่ต่ำนี่ครับเพราะแข้งขาข้อดีบัดได้บ่ต่ำพูดอ่ะ
ครับ
ครับหางดีครับผม
พ่อเพิ่นได้โครงสร้างเนาะพ่อเนาะ
ครับได้โครงสร้างได้หนาตาได้หนาเขาครับผม
หลังเพิ่นตรงครับไหมครับ
ครับหลังตรงครับผม เลี้ยงไว้จังซี่กะบ้านโดนก็เป็นเงินแล้วบ่ต่ำเพราะว่าเฮาขายเฮาอยากเปลี่ยนอยากแลกตัวใหม่เฮาก็จังเบิ่งแหละครับเพราะว่าเฮาถือราคาต่ำไว้ซะก่อนบ่ต่ำ เฮาต้องถือราคาต่ำไว้เด้สิแบบบ่ย่านราคาคือจบเลยบ่ต่ำ
ครับพ่อ ขันถือราคาสูงขันพลาดมาก็จบนะพ่อเนาะ
ครับ จบแล้วครับอันนี้เฮ็ดนักขายได้ครับ
ราคาพ่อเปิดไว้ครับ
ครับราคาถ้าว่าลูกดีๆนะครับเปิดไว้ ก็คือ 29,500 บาทครับผมนะครับ
29,000ดิพ่อ
ครับผม ผู้ใดมาคุยเพิ่นเบิ่งก็ให้ทำเวลาจังหน่อยครับเพราะว่ารู้สึกว่าตอบรับดีครับเพราะว่าบ่เอาหลายได้ว่าต้อม
ป๊าด <laughs> พ่อแม่บอกไงกับลูกไงหรือไหมครับ
ครับลูกนี่มันสิบ่ขี้ไล่หรอกครับลูกครับ
โอ้ยพี่น้อง ควายไปถึง30,000นะครับ
ครับผม
โอ้เป็นเลี้ยงคักไหมพ่อ
เป็นตะเลี่ยงครับผมครับ
เนาะ โอ้พี่น้องครับคันพี่น้องมีทุนหน่อยเด้อครับคันพี่น้องมักแม่ลูกตัวเมียคมนี่
ครับ ครับเอาไปยักสองสามคมก็ได้ว่าต้อม
<laughs>
เพราะว่ามันประหยัดครับผม
โอ้พ่อคันอ้วนมานี่เป็นราคาไม่เลยนะครับ
ครับ แต่แม่ก็ถึงแล้วบ่ต้อม ลูกคือว่าเป็นของแถมครับผม ลูกก็ว่าลูกเชลาแล้วบ่ต้อมเป็นร้านเก้าเจริญพุ่นนะครับนะครับ
ลูกเพื่อนนี่ได้สูงในยาวแล้วพ่อเนาะ
ครับได้สูงได้ยาวครับขวัญนาดีมากเลยครับขวัญครับขวัญสองทางดีมากครับผม
พ่อขอบังเล็บแม่เพื่อนนะครับ
นี่ครับ ครับโอ้เล็บดีครับบ่ต้อมเล็บงามมากครับผม
โอ้ยพ่อเล็บหนาไหมครับ
ครับ ครับเล็บหนาครับขาใหญ่มากครับ
ปานแต่งไว้ไหมพ่อเล็บแม่
ครับ เผาก็ดีเลยบ่ต้อมหนาข้อกับหนาเขานะครับพูดไหม
พ่อผมมักหนาเขาเพิ่น
ครับ ใครก็ซื้อแม่บ่ท่านเห็นลูกด้วยนะบ่ต้อม
โอ้ยแมนครับพ่ออีหลีครับ
ครับ พูดนะครับลูกว่ามันต่ำๆนะครับลูกสีสูง ถือว่าสูงได้บ่ต้อมลูก
29,000ดิพ่อ
ครับผม29,500ครับผม
โอ้ยพ่อ
คุยกันไปครับผม ใกล้ๆก็โทรมาเลยครับอย่าว่าถืกเด้อครับอย่าว่าแพง แต่คุยกันสักก่อนครับผมให้ผมเบิ้งไผ่พ่อเบิ้งก่อนว่า เป็นค่าจังไหนมาจังไหนครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
พี่น้องเอ้ยขันพี่น้องมักนะครับจะเฝ้าว่าถึงว่าแพงนะครับพี่น้องขันมักโทรสอบถามกับทางพ่อสมบูรณ์เลยครับ
ครับผม โทรสอบถามได้เลยครับ ครับเบิ้งคลิปแล้วก็เบิ้ง ไล่ให้เบิ้งจังไหนล่ะครับขันบ่คักก็เปิดใส่จออันใหญ่ๆล่ะครับเบิ้งเห็น <laughs> หมดทุกอย่างครับผมอันนี้กล้องก็คือว่าคุยดีก็ในภาพครับผม
ครับ
ถือว่าคุยดีก็ในภาพครับที่ตอบรับมาเพิ่นก็โทรมาบอกว่าโอ๊ยสุดยอดแล้วพ่อเพิ่นก็บอกเบิดทุกคนครับดีใจน้ำเพิ่นครับผม
ครับพ่อ เพราะว่ากล้องเขาก็ไม่ได้ตกไม่ได้แต่งเด้อพี่น้อง
บอยบอกครับผมเบิ่งแล้วครับ
ครับ ครับพ่อเบิ่งคมไหมครับโอ้ยมักแล้วพ่อราคาแม่กับตัวควายสมกันคักนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ ครับพ่อนี่คือรายการที่4นะครับ
ครับผมนี่ก็คือรายการที่สี่ครับคือเปิดเป็นแพ็ค3ครับผมนะครับ เป็นแม่ลูกกับแม่นางเดียวอยู่น้ำกันครับผม เป็นขั้วอยู่น้ำกันครับผม
โอ้เพิ่นมากันนะพ่อเนาะ
ครับอยู่น้ำกันแล้วครับผมอาจจะเป็นลูกกันยังบอกก็ไปถามกันแล้วมันซื้อมาหลายตัวครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ไปกันดีครับ
ไปอยู่น้ำกันเลยครับนี่ครับว่าจะเรื่องติ่งกันลุกขึ้นเลยครับนี่ครับ
เอาพ่อขออนุญาตขอรายละเอียดแม่ใหญ่เพิ่นก่อนครับ
ครับแม่นี่เป็นแม่ลูกครับเป็นสายเพชรอุดรคือกันครับหน้าตาหน้าเขาดีมากเลยครับลูกเป็นลูกตัวเมียครับผม
ได้เดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ครับลูกเพิ่นก็ได้3 เดือนหน่อยๆนะว่าต้อมเพิ่นก็หัวก็ได้ลูกแรกนะครับคิดว่า
โอ้ยกำลังแต่ซังนะครับ
ครับผมเพิ่นก็จะได้ลูกแรกก็เพิ่นนี่ก็สิเป็นอยู่น้ำกันแหละครับผม นี่ครับแม่นางที่ว่ามาดีได้ว่าต้อมนี่เป็นขวัญเป็นนาเป็น
แม่นางขึ้นหน้าตางามเลยพ่อ
ครับหน้าตางามครับขวัญเอิกแข้งขาดีมากครับไถ่แม่ว่าต้อมกับข้อ
เนาะ
สุดยอดเลยครับนี่ครับ
พ่อพอสิรู้ว่าเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
เพิ่นนี่เขาเจ้าว่าเป็นหลานเบิ่มพันล้านครับผมซีแมนอยู่ได้บ่ต้อม
เนื้อตัวลำคิงเพิ่นดีนะพ่อเนาะ
ครับผมมันเป็นหูเป็นนาเป็นท้ายแข้งขาแม่ว่าแต่มันต้องแมนครับผม
ว่าเพิ่นเป็นนาๆนะพ่อสไตล์ของเบิ่มพันล้านเลยนะครับ
ครับผมเพิ่น ครับ ครับผมเฮาเบิ่งเลยอิ่มหูอิ่มตาแม่ว่าต้อม ถือว่าเบิ่งง่ายครับผม
ความสูงประมาณไหนนะพ่อครับได้วัดบ่ครับ
ความสูงนี่ผมว่า130บ่ขาดดอกว่าต้อม
โอ
ขาดก็สิบวก้ลบไปเส้นหนึ่งก็ได้ว่าต้อม
ยพ่อบันไทยเพิ่นดีคักครับ
ครับท้ายดีหางดีแล้วครับ ลูกตัวนี้ก็ดีได้บ่ต้อมครับพูดแล้วลูกเพิ่นครับ
โอ้ลูกเพิ่นขึ้นหนาหน่อยนะพ่อ
ครับตัวเมียย่างดีครับผม
ตัวเมียนะครับ
ครับผม อันนี้คือควายมีพันธุกรรมนะครับบ่แม่นควายนั่นแหละครับถือว่าพันธุกรรมดีมากครับหน้าหูหน้าตา ถือว่าดีได้บ่ต้อมถือว่ามาดีอยู่ครับ
พ่อไม่ลูกคมสามนี่พ่อเปิดไทยพี่น้องหลายปานใดครับ
เปิดไว้ให้พี่น้องนะครับเปิดไว้44,000 บาทบ่ต้อม3ตัวเนี่ยครับผม
สามตัวนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับถือว่าตกตัวละหมื่นหน่อยๆว่าต้อมเนี่ย3 ตัวนี่ครับผม
อู้พี่น้อง พ่อครับแต่แม่นางนี่ก็คุ้มแล้วพ่อ
ครับแต่แม่นางนี่ก็ ครับแต่แม่นางเกิดได้เกิดไปเยี่ยมพี่น้องเกิดมีผู้มักได้ขายไปแม่นางสิเบาลงทันทีว่าต้อม
อุ้ยพี่น้อง
คือดึกแม่ลูกไปเพิ่นนี่ก็ยังอยู่นิดเดียวว่าต้อมนี่ ครับเอาไปเปิดต่อเฮือไปเลี้ยงกับขันมันถึกแล้วให้เลี้ยงม่วนเนี่ยว่าต้อมช่วย
ครับพ่อเนาะ
ขันทึนมันยังหน่อยเราเลี้ยงม่วนม่วนเด้
เขาไม่ได้คิดอย่างไรไหมพ่อ
ครับบ่ปรากฏดันแล้วครับเลี้ยงไปแห้งบังคันครับ ขันแพงอยากฝืดอยู่นะว่าต้อม <laughs> อันนี้ถือว่าถูกมากเลยครับครับราคาครับผมต่อรองดีเสียได้ป่ะต้อม
พ่อคันพี่น้องเงินมาหอดมาถึงนะครับ
ครับผมมาถึงกะตัวเลี้ยงสองตัวกะโทรมาเบิ่งครับผมใกล้ไก่ผม้กะกันใกล้กะส่งฟรีก็ได้ป่ะต้อมครับผมใกล้ไก่กะตกลงกันเบิ่งครับ
โอ เนาะพ่อเนาะ แต่ว่าคันยก คู่ยกคมนี่พ่อก็ให้ลดได้หลายนะครับพี่น้อง
กะลดได้ครับผมแต่ว่าอยากห้างให้บ่อยากลูกกินนมสิอาจสิติดแล้วบ่ต้อม อาจสิติดท้องก็ บอกว่าถือครับผม
ครับพ่อ
ครับอยู่กับพ่อคุ้มฝูงมัดชื่อตัวแล้วครับกล้วยนะครับ
นี่เด้อพี่น้อง ควายแม่ลูกนะครับโคมสามนะครับพ่อเปิดไว้นะครับ
ครับผม หน้าตาหน้าเขาดีได้ว่าต้องแม่ก็ได้
พ่อแม่เพิ่นเนาะหน้าตาเนาะพ่อเพิ่นด้วยครับ
ครับหน้าตาดีครับหน้าเขาบางใหญ่หัวโหนกดีมากเลยครับนะครับ ว่าท่านอยู่ได้ว่าต่ำความใหญ่ความสูงไปต่อได้อีกครับผม
โอ้ยพ่อเพิ่นได้ลูกเท่าไหร่นะครับลูกสองเนาะ
ครับที่แม่ลูกสองเหรอครับผม
ผู้หน้าเขาไงนะครับพ่อ
ครับหน้าเขาใหญ่ครับแข้งขาเล็บเออพ่อก็ดี
ตาเล็บแม่พ่อบังเล็บด้วยครับ
ครับเล็บดีมากครับผม แสดงว่าเล็บกับเขาเนี่ยเขาใหญ่ได้บ่ต่ำ
โอ้ย เอาพ่อไปให้ลูกเพิ่นกินนมแล้วครับ
ครับ ครับเปิดไว้44,000 บาทครับผม นางเบิ้งเลยครับ
โอ้แต่แม่นางนี่ก็งามไหมพ่อนี่ครับในราคานี่ถือว่าคุ้มแล้วครับ
ครับ เบิ้งแม่ลูกก็เบิ้งดีแม่นางก็เบิ้งดีพ่อต้อม
ครับพ่อ
ถือว่าเบิ้งดีมากครับผม
เอาพ่อไปเบิ่งตรงไม้ข้าวให้เพิ่นกินนมนะพ่อครับ
ครับผม เขาเลย
พ่อครับนี่คือรายการที่ 5นะพ่อเนาะ
ครับ รายการที่5ครับผม
เป็นแม่ลูกตัวเมียอีกแล้ว
เป็นแม่ลูกตัวเมียครับผม
นะครับ
คัดแต่ตัวเมียครับผมคัดหายว่าส่วนที่หามาได้บ่ต้อมเนี่ยเป็น2 อาทิตย์ก็บ่ได้บ่ต้อมครับคันสิเอาบ่อึดครับกล้วยแต่ว่ามันถึงบ่เป็นแต่ได้กินได้ใส่ไหมบ่ต้อม
เนาะพ่อเนาะ
ครับให้มักราคาเพิ่นพร้อม
พ่อแม่เพื่อนนี่แม่
ครับแม่เพิ่นหน้าตาดีหน้าเขาดีมากเลยครับ
ก็หน้าตาดีด้วยครับเนาะ
ลำตัวยาวครับผม
โอ้กระดูกแข้งขาไหมพ่อ
แข้งขาดีมากเล็บดีครับผม
เนาะ ผมมักแต่พ่ออย่างหนึ่งครับพ่อคือหาควายเป็นตะเลี่ยงแล้วก็ราคาพอฟังไหมครับ
ครับผมราคาพอฟังได้บ่ต้อม
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง
ลูกตัวเมียกับลูกดีได้บ่ต้อมตัวนี้ ลูกดีมากเลยครับ
พ่อลูกเพิ่นได้จากเดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่นก็สิได้3 เดือนกว่าเลยครับสิเข้าหา4 เดือนเนี่ยแหละครับ นี่ครับ
พ่อเพิ่นที่มีเชือกไม่สายเลยพ่อเนาะ
ครับมีครับมีครับท่านเท่ากรรมดีครับ
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับพ่อ
แม่เพิ่นสูง137บวกลบครับผม เพิ่นยังอ่อนอยู่บ่จำผมสูงผมอ้วนผมใหญ่ไปได้บัดสุอยางครับนี่ครับ
พ่อเพิ่นได้ความยาวเนาะพ่อเนาะ
ได้ความยาวครับผมหางยังกับแข้งขาหางดีบ่ได้บ่จำ สูงยาวนี่ก็ว่ามันหายากอยู่ได้บ่จำถือว่าบ่ต่ำเลยนะครับผม ขันอ้วนมากก็เรื่อง40ก็ถือว่าบ่ไก่ได้บ่จำนี่
บ่อย่างหนึ่งเพิ่นเพิ่งจะเป็นควายลูกแรกลูกสองนะพ่อ
ครับผมเพิ่นเลยบ่ทันเพิ่นบ่ทันสั่งเนาะบ่จำเนาะ
แม่นครับ แม่นครับพ่อต้องรออายุจักน้อยครับ
ครับต้องรออายุครับผมลูกนี่ดูง่ายมากครับลูก
โอ้ยลูกแม่พี่น้อง
ครับผม
ถือว่าให้ลูกผ่านนะพ่อเนาะ
เขาให้ลูกดีมากเลยครับนี่ครับ
เนาะ เบิ่งมันท้ายเลยนะพ่อ
ครับท่ายดีครับท่ายดีหางดีแข้งขาก็ใหญ่ได้บ่จำมัน
โอ
หน้าตาห้น้าเขา
ใส่ได้เลยครับ
หน้าตาหน้าเขาดีมาก
พ่อย่างวนให้พี่น้องในเบิ่งเลยครับ
ครับ ถือว่าดีทั้งแม่ทั้งลูกแหละครับนี่ครับ ข้อเป็นข้อเบียงลูกก็ดีได้บ่ต้อมสี ดีบัดแล้วครับนี่ครับมาพี่ลูกหลานมา
ราคาแม่ลูกพ่อเปิดไปหลายปานไหนครับ
ครับเปิดไว้ให้ถึกๆนะครับถึกไว้32,000 บาทบ่ต้อม
แม่ใหญ่ๆนะพ่อเนาะ
คือว่าประหยัดมากเลยครับนะครับ แม่ขาวๆเนี่ยครับบ่ทันอยู่ง่ายได้ครับนี่ อ้วนมากจากมาจะใส่ละบ่ต้อมความหนาความนั่นของเพิ่นครับมันสิสมุดก็นี่นะบ่ต้อมเบิ่งลูกแล้วครับครับ
แม่ลูกตัวเมียแม่พี่น้อง
ครับ เดี๋ยวเอาลูกไม้เบิ่งอีกว่าต้อม
ราคากับ พอเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะพอซื้อพอต่อนะครับ
โอ้ราคาพ่อเลี้ยงครับขนาด บ้านต่อได้บ่ต้อม บ้านต่อได้ครับยังสิได้อีกอยู่ได้ครับนี่
ยังอีกตัวอีกแล้วพ่อเนาะ
ครับบ่มันว่าโอ้ยเพิ่นห้องเพิ่นบ่ลงบ่แม่นได้ครับคุยเบิ่งครับผม พอสมบูรณ์สิใจดีปานใดสินั่นกับพี่น้องปานใดนะครับกับ FC ก็ถือว่าตอบรับดีครับเพิ่นก็โทรมา ตลอดครับผมเบิดไปฟังหันแม่แรกแม่กว้างเขากว้างบ่ต้อม
ครับ โอ
โทรมาเท่าปานนี้ค้รับผม
แม่นบ่ครับ
ครับก็ดีใจน้ำครับเพราะว่า มันกับบ่ยั่งกับธรรมดาเนาะครับผมมาให้ไม่ก็ถือกลับนี่ครับ
ครับพ่อ
ราคาก็บ่ได้ดื่มหนาเด้อบ่ต้อม ถือว่าลดลงไปเรื่อยครับ
ราคา ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มสุดคุ้มแล้วครับพ่อ
ครับ ขนาดหายากก็ได้ครับ
โอ้ย
บ่ว่าสิไปเราได้รถเด้อบ่ต้อม
คันแม่นน่ะไปโลดพ่อซื้อเอาเลยนี่บืดนะพ่อเนาะ
บืดครับผมมันยังไม่เป็นจะจับตะไบครับผม
<laughs> ควายว่าเป็นตะเลี่ยงก็เลยมาซื้อให้พี่น้องเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็ต้อง มักของเพิ่นพร้อมมักราคาเพิ่นนำได้บ่ต้อม
ครับ
จังเฮาขึ้นมักเพิ่นก็ต้องมักนำเฮา ราคาคือกันบ่ต้อม คันแพงจังสิมาเปิดให้หยังล่ะขึ้นแปลงเสียนะบ่ต้อม คันเพิ่นบ่เป็นตาเอาไปได้ก็ เฮาก็สัมผัสเลยดูได้ด้วยตาเฮาเลยเนาะบ่ต้อม
ครับพ่อ
ครับ
เอาแบบนี้แล้วพ่อคือพี่น้องก็ไม่ได้ใส่ทุนหลายนะครับแล้วก็
ครับ บริษัทชุดหลายครับนุ่มนะครับบ่ว่าควายเฒ่าเด้ครับนี่คือควายอ่อนลูกแรกเลยนะครับนี่
ครับ
ความสมุดของเพิ่นบ่ทันมีครับผมเพิ่นจอยอยู่
อุ้ยหน้าตาพี่น้อง หน้าตาอลังการคักนะครับ
ครับหน้าตาดีหน้าเขาดีเนาะบ่ต้อม ถือว่ามาดีครับ
สดๆนะพ่อ
สดมากครับ
ถือว่าควายสดมากนะครับ
ครับสดมากถือว่า สุดที่หาได้เด้บ่ต้อมสุดที่เลาะบ้านหามาได้เด้นี่
ราคา 32,000 วันที่พ่อ
ครับผู้ใดบอกไปมัดอยู่ไสก็ไป
พ่อลูกเพื่อนนี่เป็นยังไงนะพ่อเนาะ
อู้ไงครับแข้งขาแล้วก็โพนไงท้ายก็ดีครับเบื้องหางเบื้องมาต้อม
ลูกเพื่อนนะครับ กระดูกแข้งขาไหมพี่น้องใส่ได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ ถือว่ามาดีบ่ต้อมลูกขวัญดีแล้วก็เป็น ไงก็แม่ไปไกลก็แม่ไหลได้บ่ต้อม ถ้าแม่เพิ่นก็บ่ขี้ไล่แล้วครับ
ควายเพิ่นมีเชือกมีสายพ่อ
ครับผมมีพันธุกรรมแล้วบ่ต้อม
เนาะ เบิ่งง่ายๆครับแม่นครับ
ครับ รับรองว่าบ่แม่นควายทอนเดียวแล้วบ่ต้อมควายยาวแล้วครับนี่ครับ
โอ้พ่อจะเบิ่งแม่เพิ่นดูครับ
ครับครับ
เนาะแม่เพิ่นยาวเลยครับ
ครับบ่ยาวแล้วก็หนุนตาครับคันลบคือพอสมมุติกับลบคือกันนะครับคันไปเบื้องใกล้ลบนี่คือว่าผิดแล้วครับ
บ่แม่นแล้วพ่อเนาะ
ครับบ่แม่นครับคันเข้าใกล้หนุนบ่ผิดสักเที่ยคิดว่า
<laughs> ครับพ่อ
ครับตามจิตตามเช็ดบะมาอยู่ครับผมเขาใกล้ลบเขาก็ลบคือกัน ผมจะถือคติท่านว่าต้อง
บ่พ่อคือควายแบบนั้นคือเอิ้นว่าควายงามไกลนะพ่อเนาะ
ครับลบขันย่างเข้าไปใกล้ส่งสูงแท้เขาไปจับเบื้องลบเป็นจอกหลอกอยู่ก็คือถอยแล้วครับครับ
ครับ <laughs> เอาพ่อครับมักอยู่พ่อเป็นเลี้ยงคักนะครับ
ครับ ครับเพียรโซจี ยกมาให้ได้ครับโซจีหามาตัวคนสิมักน้ำเนาะว่าต้อง
แม่นก็พ่อก็ถือว่าคัดนะครับคัดระดับหนึ่งเลยครับพี่น้อง
<laughs> ครับถือว่าคัดมาดีเติบอยู่ครับ
ราคาพ่อเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับ ครับผม พูดสิมันอีกแล้วพุ่น
ครับพ่อนี่คือรายการที่6 นะครับรายการสุดท้ายนะครับ
ครับครับสุดท้าย ครับผม
ละเอียดเป็นไงครับพ่อขึ้นแม่ใหญ่นะครับ
รายละเอียดครับเป็นแม่เดียวครับแม่นี่ครับถือว่าเพิ่นกับอยู่กับพ่อคุ้มฝูงครับมาอยู่น้ำผมก็สิได้3 อาทิตย์บ่ต้องบ่ เพื่อเถิกผสมผมก็มีครับบ่ดมวางไหนได้บ่ต้อง
โอ
บ่มีตึกกินเหนียวโดดใส่หยังมันซีรีล่ะครับผมก็ว่าติดล่ะครับเนี่ยครับ
้
มาอยู่นี่ก็สิได้พอเดือนแล้วครับมันต้องมีมือขึ้นเนาะว่าต้องเนาะ
ครับพ่อแม่นครับ
มันก็ต้องมีกินเหนียวที่แปลกๆมันต้องสัญญาณใส่กันในนิมิตซีรีครับ ถือว่าสิติดบ่ต้องนี่
ครับพ่อแม่ใหญ่สิพ่อเปิดไปหลายไปไหนครับ
ครับผม เปิดไว้31,000 บาทบ่ต้อง
โอ้ยแม่บอกไงพี่น้อง
ครับผมครับแม่ใหญ่ยกดีมากเลยครับนี่ครับ
หน้าตาดีดีครับ
ครับผม
โอ้หน้าเขาเพิ่นแม่พ่อ
หน้าเขาหน้าตาดีมากเลยครับหูเชื่องเลยครับบ่มันว่านั่นเด้เป็นนิสัยอ่อนแล้วครับบ่ยังกระไผหรอครับนี่
สำหรับผมแล้วถือว่าเชื่องนะพี่น้อง
ครับถือว่าเชื่องครับผม
ครับไม่ได้มีการดูไล่นะครับ
ครับ บ่ครับคันผู้ใหม่บ่มาใกล้ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วว่าต้อมเนาะ
แม่นครับพ่อ
<laughs>
พ่อคือหลักๆเพิ่นลำตัวเพิ่นยาวเนาะพ่อเนาะ
ลำตัวดีครับหางดีได้บ่ต้อมหน้าตา ถือว่ามาดีครับผมแต่ว่าท้องกันใหญ่ขึ้นตามลำดับเนาะ กิมก็รู้สึกว่าบวมขึ้นตามลำดับครับผม
บันทงบันท้ายไหมพี่น้อง
ครับผมถือว่ามาดีครับผมนี่ครับ
โอ้พ่อถือว่าแม่ใหญ่อยู่เด้ครับ
ผมเป็นไงครับเขาใกล้หนุนเง่าดีครับผม
เนาะ โครงสร้างเพิ่นดีอยู่เด้ครับ
ครับโครงสร้างดีมากเลยครับ หัวกันหน้าตาก็ดีแต่ว่าต้องการข้ออย่างดีหมดเลยครับผม
พ่อว่าเป็นควายที่คอใหญ่คอหนาเลยเด้ครับ
ข้อ ครับเป็นข้อใหญ่ข้อหนาแล้วก็เป็นข้อหัวเบามักยกว่าต้อง
โอ้
ว่าถ้าเขาจับเสียกยกเลยครับ
พุ่นไหมพ่อเพิ่นยาวเด้ครับ
ครับเปิดไว้ 31,000 บาทครับผู้ใดนั่นก็โทรมาแล้วครับบ่ได้ว่าเอามาซื้อมาได้ถือกระถือกะขายไปล้มๆเลยบ่ต้อง บ่ว่าสิไปกันเอาบักละ 3-4 พันไว้ได้เท่าไรก็ขายบ่ต้อง
ครับพ่อ
ครับผม
ก็ถือว่าหามาให้พี่น้องแบ่งปันไปเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับ ครับแบ่งปันไปเรื่องครับเพราะว่าเฮาถือว่าเพิ่นได้ดีเฮาก็ได้ขายอีกเพิ่นก็เว้าต่อปากมาบ่ต้องเนาะ
ครับพ่อโอ้ดีแล้วครับ
ก็คิดว่า ครับยิ่งให้ยิ่งได้ล่ะครับคิดไปจังซั่นครับผม ให้ไปอยู่นำกันได้ครับผม
เอาพ่อย่างวนให้พี่น้องได้เบิ่งจักรอบได้บ่ครับ
ครับผม มาพี่ลูกหลานมามา
ได้บ่ครับ
มามา
เออได้อยู่ครับมาเลยครับ
นะ ย่างดีพอครับถือว่าย่างดี ครับแข้งขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกครับเฮ้ยต่ำนี้แล้วครับเนี่ยครับ ถือว่ามาดีครับผม
พ่อแม่นี่สูงไรไปไหนก็ครับ
สูงว่า38บวกลบครับผม ดีบ่ดีเมื่อวันจำวัดตั้งแต่ที่แรกเดี๋ยวนี้มันเข้าไปหาสีแล้วบ่ต่ำ
138เนาะ ครับพ่อ
มันสูงนะครับ39ก็บ่แน่ละครับ
เนื้อหนังมังสาดีนะครับ
แต่ว่าบ่น่าต่ำก็38ครับ39พุ่นล่ะครับคือมัน4แล้วบุ สูงกับอ้วนกับจ้อยผิดกันอยู่ได้บ่ต่ำ
แม่นบ่พ่อ
ครับคันซื้อมาสีจ้อย้ดันขึ้นเป็นเส้น2เส้นเหมือนนี้บ่ต่ำ
โอ
คันอ้วนขึ้นมันก็ด่างมันก็ขึ้นน้ำเลยบ่ต่ำบ่คันม่านลูกจังต่ำแน่ครับผม
ครับ โอ้ก็สิหนักลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่ามันขาจางกว่าเก่า
พ่อคลิปนี้สนิทเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ครับพ่อสิมีหยังถิ่มท้ายบ่ครับ
ครับผมครับครับครับขอขอบคุณครับที่เบิ่งคลิปพอสมบูรณ์จนว่าจบแต่ว่าตัวแรกฮอดตัวสุดท้ายตัวที่6ครับผมก็ดีใจน้ำครับที่พี่น้องได้สร้างคุ้ยน้ำพอสมบูรณ์ก็ ถือว่าตอบรับดีบ่ต้อมหางเสียกับเบิดครับยังก็ยังเทละโตครับผม ก็ถือว่าเพิ่นโทรมาให้ก็มีกำลังใจหา คุ้ยมาให้พี่น้องนะครับไปต่อได้น้ำกันครับผมถือว่าตอบรับดีครับหลังจากนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผมครับผม
ครับ